รู้จัก VT-4 อัศวินม้าเหล็กสุดโหดของกองทัพบกไทย รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบโดยบริษัทนอรินโกจากจีน และถือเป็นรถถังในเจเนเรชันที่ สาม บวดเลยทีเดียว เจ้านี่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ทำความเร็วบนถนนได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่สำคัญมันมีระบบขับเคลื่อนและช่วงล่างที่ยอดเยี่ยม ทำให้มีความคล่องตัวสูงในภูมิประเทศที่หลากหลาย VT-4 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบ พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะ กระสุนระเบิดแรงสูง และยังสามารถยิงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง ออกจากลำกล้องปืนใหญ่ได้ด้วย ในด้านการป้องกัน มันมีเกราะคอมโพสิตชั้นดี เสริมด้วยชุดเกราะปฏิกิริยา อี อาร์ เอ พร้อมระบบควบคุมการยิงดิจิทัล กล้องตรวจจับกลางคืน และกล้องอินฟราเรดที่ทำให้ยิงได้แม้ในความมืด นี่คือ VT-4 รถถังหลักที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคือหนึ่งในหมัดเด็ดของกองทัพบกไทย ที่พร้อมปกป้องแผ่นดินไทยในทุกสมรภูมิ